บ้านหลังเก่าตั้งตระหง่านอยู่ปลายซอยฮาระบิงเจอ ชาวบ้านต่างซุบซิบนินทาถึงเรื่องราวในอดีต พวกเขาเล่าถึงแสงไฟประหลาดและเสียงอันน่าขนลุก ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้ฉัน ได้รับมรดกบ้านหลังนี้เนต ได้รับมรดกบ้านหลังนี้ต่อจากป้าทวดมาทิลดา เธอเป็นคนสันโดษและแปลกประหลาด ผู้คนบอกว่าเธอหลงใหลในเวทมนต์คาถา ฉันเคยหัวเราะเย้ากับเรื่องเล่าเหล่านั้น แต่ส่วนลึกในใจก็ยังรู้สึกไม่ค่อยดี บ้านหลังนี้ดูน่ากลัวเหมือนฝ่ามือเหี่ยวเยินที่ยื่นออกมาจากสนามหญ้ารกทึบ ประตูหน้าเปิดอ้าออก เหมือนกำลังเชื้อเชิญให้ฉันเข้าไปหัวใจของฉัน เต้นแรงตอนนั้น ฉันรู้ว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ความทรงจำเก่าๆ บ้านหลังนี้เป็นเหมือนเขาวงกตที่เต็มไปด้วยทางเดินมืดๆและห้องที่ปกคลุมไปด้วยฝุ่นแต่ละห้องดูหรูหราแต่ทรุดโทรม ฉันว่าตัวเองถูกดึงดูดไปที่ห้องใต้หลังคาอากาศเต็มไปด้วยกลิ่นของฝุ่นและความเสื่อมสลายหลอดไฟเปลือยเปล่าดวงเดียวส่องแสงเงายาวไหว และนั่นคือตอนที่ฉันเห็นมันแสงแวววาวของโลหะกองเฟอร์นิเจอร์เก่าเยอะ ฉันปัดฝุ่นออก เผยให้เห็นตะเกียงเงินที่หมองคล้ำมันถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตประดับประดาด้วยสัญลักษณ์แปลกแต่งทันใดนั้นบรรยากาศรอบตัวฉันก็เหมือนมีพลังงานบางอย่าง คืนนั้นฉันนอนหลับยังไม่เต็มอิ่มฝันแปลกแต้ม ภาพต่างๆผุดขึ้นมาในหัว ผู้หญิงที่มีดวงตาเหมือนถ่านไฟกำลังร่ายมนต์ด้วยภาษาที่ฉันไม่เข้าใจฉันสะดุ้งตื่น หัวใจเต้นรัวตะเกียงว่างอยู่บนโต๊ะข้างเตียง ส่องแสงเงาที่ริบหรี่ไปทั่วผนังมีชื่อหนึ่งดังก้องอยู่ในหัวของฉัน ฉันใช้เวลา2-3 วันถัดมาในการค้นคว้าขุดคุ้ยตำราเก่าว่าและจดหมายเหตุที่ถูกลืม ฉันได้เรียนรู้เรื่องราวของซิลีนแม่มดผู้ทรงพลังที่เคยมีชีวิตอยู่เมื่อหลายศตวรรษก่อน ฉันค้นพบว่าตะเกียงนี้ไม่ใช่แค่วัตถุธรรมดาแต่มันคือสื่อกลางที่เชื่อมโยงกับเวทมนต์ของซิลีนว่ากันว่ามันสามารถบันดาลความปรารถนาได้แต่ต้องแลกมาด้วยสิ่งที่เลวร้ายแม้จะมีคำเตือนฉันก็รู้สึกถูกดึงดูดอย่างไม่อาจต้านทานได้ ฉันตัดสินใจทำพิธีกรรมคำพูดเหล่านั้นรู้สึกหนักอึ้งบนลิ้นของฉันโบราณและทรงพลังอากาศรอบตัวสั่นสะเทือนไปด้วยพลังงานเมื่อฉันร่ายมนต์เสร็จตะเกียงเล็กลุกโชนส่องแสงสว่างโซไปทั่วทั้งห้องชั่วขณะหนึ่งฉันรู้สึกถึงความปลาบปลื้มยินดีแต่มันเป๊ะนนเพียงชั่วครู่ก่อนจะถูกแทนที่ด้วยความหนาวเหน็บที่แทรกซึมเข้าไปกระดูกของฉัน หลายวันที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาแห่งความหวาดกลัว และความพิศวง ความปรารถนาของฉันที่กระซิบลงในเปลวไฟของตะเกียงเป็นจริงขึ้นมาอย่างง่ายดาย ความมั่งคั่ง อำนาจความรัก ทุกอย่างเป็นของฉัน แต่ทุกความปรารถนามีราคาที่ต้องจ่าย เงามืดแข็งแกร่งขึ้น กระซิบชื่อของฉันยั่วยุฉันด้วยพลังที่มากขึ้น ฉันรู้สึกว่าตัวเองกำลังเปลี่ยนไปบาเรกลายเป็นสิ่งอื่น สิ่งที่ไร้มนุษยธรรมมากขึ้น ภาพสะท้อนของฉันในกระจกบิดเบี้ยว และดูน่ากลัว บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ที่น่ากลัวตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของฉัน เงามืด เต้นรำตามคำสั่งของฉัน ทำตามความต้องการของฉันทุกอย่าง ฉันติดอยู่ในกรงทองที่ตัวเองสร้างขึ้น ตอนนี้ฉันเหลือเพียงความเสียใจและความหวาดกลัวที่เพิ่มมากขึ้น เงามืดกลายเป็นเพื่อนร่วมทางของฉัน ฉันรู้สึกได้ว่าพวกมันกำลังเฝ้าดูฉันอยู่ เสียงกระซิบของพวกมันคือการทรมานที่ไม่หยุดหย่อน เส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่เป็นจริงกับสิ่งที่เป็นมายาจากเวทมนต์ของตะเกียงนั้น เลื่อนลางตอนนี้บ้านเงียบสงบ แต่มันไม่ได้ว่างเปล่า มันเต็มไปด้วยเสียงสะท้อนของความผิดพลาดของฉัน เสียงกระซิบของคนที่ฉันทำร้าย ฉันพยายามทำลายตะเกียง พยายามที่จะเป็นอิสระจากพันธนาการ แต่มันเหมือนกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของฉันไปแล้ว ความพยายามทุกอย่างของฉันจบลงด้วยความล้มเหลว พร้อมกับเสียงหัวเราะเย้าเย้ของเงามืด ดูเหมือนว่าข้อตกลงของแม่มดจะไม่มีทางหลุดพ้นฉันถูกผูกมัดไว้ อับบ้านหลังนี้กับตะเกียง และกับความมืดที่กลืนกินฉัน